สวัสดีครับพบกับช่องลุงต้อม channel นะครับ โอ้ยบ่ได้เจอกันนานเลย วันนี้ลุงต้อมก็มาสวนครับ มาหาเก็บบักม่วงว่าสิมาเก็บบักม่วงมันมากินครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเว้าเรื่องเกษตรเฮาคือเก่านี่แหละเนาะพี่น้องบรรยากาศสบายๆครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกครับ ตกตอนเย็นครับ กลางวันนี่ร้อนมาก ตอนเย็นๆนี่ก็จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนลมเหมือนจะมีพายุเข้า นี่ครับมะม่วงมัน มะม่วงมันมะม่วงเขียวเสวย เอาไปแช่เย็นกินกับแจ่วครับพริกเกลือแซ่บๆครับ ก็เว้าถึงเรื่องเกษตรเฮาคือเก่านี่แหละครับ ปีนี้ก็น้อยเดือนหน้าก็เฮ็ดนาแล้วเนาะครับเนาะเริ่มทำนาแล้วเดือนหน้า ก็ตกลงกับครอบครัวว่าปีนี้จะไม่ขาย เพราะราคาข้าวมันถูกมากครับ ก็เก็บไว้กินดีกว่า แต่ถ้าใครจะขายก็ขายไปนะครับ ผมปีนี้ไม่ขายจะทำเพื่อกินอย่างเดียว เก็บไว้กิน และคนที่พูดบอกว่าจะทำทำไม ทำไมไม่ซื้อกิน อนาคตเนาะครับเนาะบ่แน่นอนมื้อใดบ่มีเงินนี่ยากแท้เดะครับบ่มีเงิน อยู่บ้านนอกเรานี่ใช่ว่าจะไม่ใช้ตังค์นะครับใช้เงินหลายคือกันเดะครับ อยู่บ้านนอกเรานี่บ่แม่นว่าสิบ่ใช้เงินเดะครับอยู่บ้านนอกนี่ เงินหายากมากครับทุกวันนี้บอกไว้เลยว่าหายากมากก้าวขาออกจากบ้านนี่ต้องใช้เงินแหละครับพี่น้องเอ้ยคือขี่รถมาไร่มานานี่ก็ต้องเติมน้ำมันแหละ40-50 บาทแล้วนี่ ก็บรรยากาศสบายๆครับ อยู่ไร่อยู่นาแปลงที่ดินตรงนี้นะครับ ทีแรกว่าจะทำเป็นเกษตรพอเพียง แต่ไปดูพวกพี่ๆน้องๆที่เขาทำมาก่อน คือไม่ประสบความสำเร็จกันครับ ก็เลยชะลอไว้ก่อน แต่ผมก็ไปดูมาหลายที่ครับ คนที่เขาประสบความสำเร็จก็มี แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จก็มี แต่ก็เอามาดัดแปลงเอาจะมาดัดแปลงเอาครับ จะขุดสระเลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ เลี้ยงหมู อนาคตก็น่าจะทำอยู่ครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องศึกษาดูงานไปก่อน เพราะคนที่เขาเพื่อนฝูงที่เขาทำแล้วก็เจ๊งก็มีเยอะครับ บางคนเขาก็บอกว่าไม่คุ้ม บางคนเขาทำได้เขาบอกว่าก็อยู่ได้ เกษตรพอเพียงเนาะครับเนาะพี่น้อง ค่อยๆศึกษาไปครับตอนนี้ก็เพิ่งมาอยู่บ้านได้ 3-4 เดือน กลับมาจากกทม.มาอยู่บ้าน ก็ค่อยๆศึกษาไปก่อน ไม่รีบครับไม่รีบ ใจเย็นๆค่อยๆศึกษาไป คนที่เขาประสบความสำเร็จว่าเขาทำอย่างไร เขาถึงประสบความสำเร็จ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปครับทุกคน เดี๋ยวเดือนหน้าก็เริ่มทำนาแล้วค่าปุ๋ยอีก ปุ๋ยก็น่าจะแพงครับปีนี้นี่ น่าจะแพง ค่ารถไถอีก โอ้ยไม่อยากคิด แต่ก็ เคยทำนะครับ เคยทำทุกปีก็ต้องทำ ทำก็เราเก็บไว้กิน เหลือกินเหลือใช้แล้วก็ค่อยจำหน่ายค่อยขาย ดีกว่า โอ้ มะม่วงสวยครับที่สวน นี่กำลังสวยเลยครับมะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้ กินสุกครับ หวานอร่อย บรรยากาศดีครับ อยู่ไฮ่อยู่นา เสียงตุ๊กแกร้อง บรรยากาศดีมาก อยู่บ้านนอกเราใช่ว่าจะไม่ใช้ตังค์นะครับ ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะครับ โอ้โห ไป กลับกันลูกพี่ นี่ก็มากับพี่ชายครับ ฝากกดติดตามช่องลุงต้อมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สู้ๆนะครับทุกคน เป็นกำลังใจให้ครับ